เมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา พิธีบวงสรวงใหญ่ปู่อือลือนาคราชประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และเททองหล่อรูปเหมือนปู่อือลือนาคราช เรียกได้ว่าเป็นงานที่รวมตัวสายญาณบารมีที่มาเพื่อร่วมงานบุญ เปิดตำนานพญานาค ถ้ำนาคา อุทยานแห่งชาติภูลังกา จังหวัดบึงกาฬครับซึ่งงานนี้พราหมณ์ชื่อดังบัณฑิตพราหมณ์ฉลองจารกัณหาผู้ทำพิธีในงานเททองหล่อรูปเหมือนปู่อือลือนาคราช พร้อมด้วยคุณสำรวยศรีทินรองประธานอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดบึงกาฬ กรรมการการบริหารจัดการการท่องเที่ยวบึงโขงหลง และอีกหนึ่ง ซี อี โอ ที่มากด้วยความศรัทธา หลังตัวเองเกิดปาฏิหาริย์เมื่อครั้งหนึ่งเคยมาบนบานศาลกล่าวจนประสบความสำเร็จกับคุณพิชาวีบุญยเสถียรบริษัทซิลค์โปรเจกต์จำกัดครับ
ให้อาจารย์ช่วยพูดถึงงานพิธีบวงสรวงในวันนี้สักนิดนึงค่ะ เกิดจากความตั้งใจอะไรยังไงบ้างคะ
อ๋อที่มาที่ไปของงานในวันนี้
ใช่ ที่ที่ไปงานในวันนี้ค่ะ
เป็นอย่างนี้นะครับหลังจากที่เราได้มาสร้างซุ้มประตูในพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า ย่างเข้าปี หกสิบ ปลายๆ เมืองเมืองนี้ได้พ้นในการที่ทุกท่านเนี่ยพากันสาบไว้
อืม
เมื่อสาบไว้แล้วเนี่ยย่างเข้าปี หกหนึ่ง หกสอง เมืองเมืองนี้ก็เริ่มแย้ม มีบุคคลเข้ามากราบมาไหว้ พอย่างเข้าปี หกสาม ต้นปีมาถึงปี หกสี่ เนี่ยเมืองนี้เริ่มมีเครือญาติที่เคยละสังขารไปแล้ว
อืม
แล้วได้มาเกิดใหม่
อืม
ก็เลยได้มาฟื้นฟูบูรณะให้กับเมืองรัฐพนครเนี่ย
รวมรวม รวมถึงพวกเราที่อยู่ตรงนี้ได้ไหมพ่อ?
ใช่
ค่ะ
กลุ่มพวกเราที่ได้พากันมาในครั้งนี้ล้วนแล้วแต่เป็นเครือญาติ
เออ
ค่ะ
แต่เครือญาติมันจะมีสองฝ่ายนะ
อ๋อ
ฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นฝ่ายของเมืองขึ้น
ค่ะ
เออ
ตรงกับเจ้าปู่อื้อลือ อีกฝ่ายหนึ่งนั้นเป็นฝ่ายมาโจมตี
อ๋อ
เพราะฉะนั้นผู้ที่เอาสิ่งของสมบัติมารวมกันเนี่ย
มี อ้อ
มาช่วยกันเนี่ยเคยมาตีบ้านตีเมืองเขาไว้
อ๋อ
ก็เลยลุมสกรรมมาช่วยเหลือกัน
แสดงว่ามีทั้งศัตรูผู้ทำลายบ้านเมือง แล้วตอนนี้มาช่วย
ใช่
สร้างบ้านเมืองพวกเรา
ใช่ครับ
อ๋อ
พี่
อาถามฝั่ง
เข้าใจแล้ว
ก้อยค่ะวันนี้พี่
อาจารย์บ้างดีกว่า
อา
พี่ก้อยวันนี้พี่ได้มาเป็นร่วม
มาฝั่งฝั่งพี่ก้อย
โอเคครับ
อุปถัมภ์ยังไงบ้างคะ
ก็วันนี้นะคะ ก้อยเองก็เป็นผู้ อ่า หนึ่งในผู้ร่วมอุปถัมภ์นะคะ
อืม
ในพิธีในวันนี้รู้สึกแบบว่าปิติมาก ไม่
เออ <chuckles>
มมันไม่ใช่ความบังเอิญเลยนะคะใช่ๆเพราะว่า
ไม่บังเอิญ ไม่บังเอิญครับเออ
รอบที่แล้วมากราบ มากราบ เอ่อ ศาลปู่อือลือที่นี่ แล้วก็เจออาจารย์เฉลิม ก็อาจารย์ก็บอกแนะนำ
อา
แล้วเรา เฮ้ย โอ โอเคเลย โอเคเลยค่ะ ยินดีค่ะ ตอนแรกก็บอก อาจารย์บอกว่าจัดเล็ก ๆ ไม่เล็กเลยนะคะ ถือว่าบารมีปู่ยิ่งใหญ่จริง
<chuckles>
ๆเลยค่ะ
เออ
ค่ะพี่ก้อยพอจะบอกได้ไหมคะว่าครั้งนั้นที่เรามาเนี่ยเรามาทำอะไรยังไงคะ
ยิ่งใหญ่มาก ครั้งนั้นน่ะมาแล้วตั้งจิตอธิษฐานแบบตั้งจิตแน่วแน่ แล้วบอกปู่ว่า เออ ปู่หนูขอ เอ่อ ๆ นี้นะคะ
<chuckles>
แล้วทีเนี้ยมันก็ได้จริง
สำเร็จ
ๆ ใช
อ๋อ
สำเร็จตามที่
่ได้
สาธุ
ปรารถนา
จริง ๆ ได้จริง
ค่ะ
ๆ
ๆ อา
แล้วทีเนี้ยก็เลยแบบ โอ้โฮ เออ ต้องทำแล้ว ต้องมาสัญญากับปู่ว่าทำอะไรเราก็ทำ
ค่ะ
อืม
จริง ๆ ก็คือแบบที่เนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะคะ
ใช่
อยากจะให้ทุกคนมาแล้วก็เคารพสถานที่จริง
อาใช่ๆ
ๆ แล้วก็ทำตามข้อปฏิบัติที่
อา
ที่ ที่แบบหน่วยงานใช่หน่วยงานหรือสมาคมต่าง
คณะกรรมอ่า คณะกรรมการเรา
ค่ะ
ๆ วางไว้ แล้วก็ในส่วนของการกราบไหว้ คือจริง ๆ ก้อยก็จะมีเทคนิคเล็ก ๆ นิดหนึ่ง โดยการที่แบบว่า เออ เราบอกว่าเรามาจากไหน ชื่ออะไร ทำอะไร อะไรอย่างเงี้ย แล้วตั้งจิตให้แน่วแน่ แล้วขอปู่ ก้อยเชื่อว่าปู่ให้ เพราะว่าปีเนี้ยเป็นปีของปู่จริง
ทดสอบ
ๆเลยค่ะ
อืม
ก็ขอ
ใช่
ถือว่าวันนี้ได้มาจัดถือว่าสวยงามสมกับการตั้งใจ
อนุญาตแจ้งประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับงานใน
ใช่
เลยไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่สวยงามมาก
ภาคบ่ายนะครับนะอธิษฐานภาวนา
รองประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดบึงกาฬในนาม
ปลดที่
คณะกรรมการบริหาร
องค์พระนะครับที่องค์เจ้าปู่ของเราณสถานที่อีกเวลาหนึ่ง
การท่องเที่ยว อำเภอบึงโขงหลงนะครับ เรารักษามาตรการที่ทางภาครัฐ
นะครับ หลังจากนั้นเวลาสิบสามนาฬิกา
กำหนดมาอย่างเคร่งครัดนะครับ ทุกคนมา
ก็จะมีพิธีปฏิบัติบูชาซึ่งเราเรียกว่าเป็นการรำถวาย
ต้อง ก่อนจะขึ้นถ้ำนาคา นะครับ ต้องโชว์หลักฐานการฉีดวัคซีน
ค่ะ
อย่างน้อยสองเข็มนะครับ
ค่ะ
ผ่านการคัดกรองแล้วเรียบร้อย มาที่ศาลเราจะก็จะมีจุดคัดกรองอยู่
ค่ะ
เรา ระมัดระวังมากเรื่อง โรคโควิดนะครับ
ค่ะ
เราจะ ไม่เป็น จุดศูนย์รวมนะครับ เราจะไม่เป็นที่แพร่ขยายของโควิด สิบเก้า เรารักษามาตรการอย่างเคร่งครัดนะครับ ดังนั้นประชาสัมพันธ์ไปยังนักท่องเที่ยวที่จะมายังศาลปู่อือลือที่จะไปขึ้นถ้ำนาคา เราควรศึกษากฎกติกาที่แต่ละจังหวัดเนาะเขามีข้อกำหนดมีข้อบังคับอยู่
ค่ะ
เรารักษากฎกติกาตรงนั้นนะครับพวกคน
มีการวางมาตรการรองรับในเรื่องของถ้าประเทศเปิด เราเชื่อว่าชาวต่างชาติจะต้อง
อ่า
แห่เข้ามาที่นี่แน่นอนเงี้ยค่ะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับณตอนนี้การท่องเที่ยวบริเวณถ้ำนาคาศาลปู่อือลือเกาะดอนแก้วดอนโพดอนสวรรค์เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับอีกสามปีสะพานมิตรภาพไทยลาวสะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับสร้างเสร็จนะครับผมเชื่อว่าความเชื่อความศรัทธาของพี่น้องชาวจีนเวียดนามลาวก็จะหลั่งไหลมาณสถานที่แห่งนี้ดังนั้นสิ่งที่พวกเรากังวลมากที่สุดคือทำยังไงเราจะมี ที่รองรับทั้งที่พักร้านอาหารและที่สำคัญคือการเป็นเจ้าภาพที่ดีเราจะคอยต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองไม่เฉพาะคนไทยเท่านั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ อาจจะถึงกาลเวลาที่ลูกหลานทุกคนที่มาในวันนี้มาช่วยกันเปิดเวียงวังให้เจ้าปู่อือลือนาคราชหรือกษัตริย์ศรีสุริยะวงศ์ชัย
ค่ะ
ในตำนานนะครับ
การแต่งกายนะคะ ก็ให้มาสุภาพเนาะ
ครับแต่งกายสุภาพ
สุภาพ แนะนำแบบแต่งกายสุภาพมาเลยค่ะ เหมือนเราไปวัดอะเออ
อ่า
ก็ปู่ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งหนึ่งที่ ที่คนไทยก็เคารพนับ นับถือนะคะ แนะนำแบบว่าแต่งกายสุภาพมาด้วยจิตใจที่แบบ เอ่อ สะอาดใสสะอาดนะคะ
อ่า
เพราะว่าบารมีท่านอยู่ อยู่ตรงนี้ แล้วก็วันนี้เป็นวันดีมากที่ศาลใหม่นะ ศาลใหม่ที่อยู่ด้านหลังเราเนี่ยค่ะ ได้บูรณะเสร็จแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะมีองค์ปู่ที่หล่อรูปเหมือนองค์ปู่ย้ายไปอยู่ที่ตรงนู้นนะคะ
วิหารหลังใหม่
ต่อไปเวลาทุกคน เอ่อ ลูกศิษย์ปู่ทุกคนมาก็จะไปไหว้ที่หลังใหม่กันแล้วอะค่ะ ใช่
อ่า
เมื่อพ้นคำสาปแล้วนะครับ ผู้ที่ขึ้นมาก็คือพระราชบิดา ของพระนาง
อืม
ที่เป็น อัครมเหสีขององค์เจ้าฟ้ารุ่ง
อืม
เพราะฉะนั้นตรงระหว่างทางขึ้นทางลงอยู่ยังณบึงโขงหลงเนี่ยเขาจะเขียนไว้เป็นบริเวณถ้ำนาคราชนะครับทางลงวังบาดาล
อืม
อยากจะให้ทุกท่านเนี่ยนะครับกับสื่อมวลชนทั้งหลายเนี่ย ได้ไปขอขมากรรมว่าท่านใดที่เคยต้องคำสาปจากที่นี่บ้าง เพราะว่าท่านขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่ท่านได้มาเพื่อให้ แต่ว่าเราเนี่ยทำยังไงถึงจะได้ไปอยู่ตรงบริเวณทางปากถ้ำสำหรับลงนั้นน่ะ ให้ใช้เรือเนี่ยวน วนครั้งแรกเนี่ยต้องไปขอขมาท่านบอกว่าข้าพระเจ้าในอดีตไม่ว่าจะเป็นลูกหลานของเจ้าปู่ใหญ่ก็ดี
อืม
หรือเป็นหน่อเนื้อเชื้อของนาคราชแล้วขึ้นมาโจมตีเมืองนี้ก็ดีได้เคยประมาทพลาดพลั้งเนี่ยและต้องคำสาปกับหน่อเนื้อเชื้อของเมืองรัฐพานครแล้วเนี่ยเราจะไปขอขมากรรมตรงระหว่างปากทางลงถ้ำ
อืม บริเวณเกาะ
วนเรือรอบหนึ่งนะ
เกาะเกาะดอนแก้วหรือดอนโพ
ไม่ใช่ตรงระหว่างเนี่ยปากถ้ำเนี่ยก่อนเนี่ยที่เขาล้อมไว้ตรงเกาะเนี่ยนะฮะตรงกึ่งกลางเนี่ยมันจะเป็นทางลงถ้ำนะยังไม่ถึงนะค้รับ
โอ
อ่าตรงนี้ทุกคนยังไม่เข้าใจก็เลยกะว่าอยากอยากบอกให้ทุกคนเนี่ย
อ่าแล้วเราไปกำหนดจุด
ไปวนเรือรอบแรกนะครับวนเรือรอบแรกเนี่ยให้ใช้นามตั้งจิตอธิษฐานแบบที่กล่าว วนเรือรอบที่สองถ้าข้าพระเจ้าได้ต้องคำสาปจากนาคราชและหน่อเนื้อเชื้อผู้ที่เรืองด้วยฤทธิ์ก็จะได้ขอให้ท่านได้เมตตาอนุเคราะห์ให้ข้าพระเจ้าเป็นอิสระ
อ่า
ตั้งแต่วันนี้ตรงกับวันอะไรสมมติอย่างนี้นะครับ และรอบที่สามเมื่อข้าพระเจ้าได้มาสร้างบ้านแปลงเมืองให้กับเมืองรัฐพนครแล้ว ขอให้ผู้ที่ได้เป็นราชาที่นี่จงได้นำพาสิ่งใดที่ข้าพระเจ้าปรารถนามาขอดังที่ได้กล่าวไปแล้วก็ขอให้สำเร็จผลทุกคน ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับสุขขังอนันตังสุขาวลังท่านใดได้ยินได้ฟังและสัมภาษณ์จงเป็นสุขและสำเร็จทุกท่านเทิน
สาธุ <laughs> อ่า